สวัสดีสำบายดีจ้า มื้อนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 มื้อนี้จะพามาชมทุ่งดอกจานจ้า นี่คือทางไปวัดพิษโสภารามจ้า ทางไปวัดพิษโสภารามออกจากด่านมวน เส้นทางเส้นนี้ ที่จริงเส้นทางเส้นนี้จะมาจากทางสี่แยกตะแล้วหัวหน้าเนาะจ้ะเนาะ เขามาบ้านสาดเจริญ เขามาดันมวน พอมาฮอดดันมวนก็จะขึ้นเมื่อทางวัดพิษเนาะจ้ะ ทางเส้นนี้เพิ่นจะปลูกดอกจานในสองข้างทาง ถึงฤดูดอกจานออกก็จะสวยงามเนาะจ้ะเนาะกำลังจะเดินทางไปวัดพิษจ้ะ มาชมความสวยงาม แต่ว่าสองขอบทางนี่จะดูจะกำลังจะแห้งแล้งจ้ะกำลังจะแห้งแล้งจะบ่พอความเขียวชอุ่มปานใดเนาะจ้ะเนาะนี่มาฮอดวางนี่ก็จะเป็นร้านเนื้อย่างเนาะจ้ะก่อนจะถึงวัดพิษก็จะมาฮอดร้านเนื้อย่างบ้านสวนเนื้อย่างเกาหลีจ้ะก่อนจะไปวัดพิษจะแวะกินเนื้อย่างก่อน อร่อยหอมเตะตาจ้ะไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เราจะไปวัดพิษโสภาราม พาไปเลาะทำบุญวัดพิษโสภาราม เส้นทางเส้นนี้ สองขอกทาง ทางนี้จะไม่เตะต้นยูคาเนาะ บางนี้เพิ่นจะมักปลูกกกยูคาหลายจะไม่แต่กกยูคารถก็บ่ค่อยแล่นถอยเที่ยวปานใดดอก ช่วงกลางวันจั่งซี้ เพราะว่าทางเส้นนี้รถบ่หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ ออกมาจากด่านมวนไกลเติบแล้ว ไกลร้านเนื้อย่างไปไกลเติบแล้วจ้ะ ไกลเติบแล้ว เพื่อจะถึงวัดพิษพาชมบรรยากาศหน้าแล้ง เพิ่นปลูกดอกดาวเรืองมาทางนี้ ปลูกดอกดาวเรือง คนก็จะออกมาอยู่ไร่อยู่นาหลายเนาะจ้ะ เพิ่นจะออกมาปลูกบ้าน ว่าเถียงนาก็บ่แม่นดอกจ้ะ เป็นบ้านหลังที่สองของเพิ่น เพิ่นออกมาอยู่ไร่อยู่นาความสะดวกสบายซุมื้อนี้บ่คือเก่า ความสะดวกสบายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สำบายอยู่ทุ่งอยู่ท่าบ่แออัดพร้อมนะจ้ะ อากาศก็ถ่ายเท ออกมาอยู่ทุ่งนาแนว นี่ว่างนี่คือเพิ่นสิเฮ็ดสนามฟุตบอลจ้ะ นี่ก่อนจะไปฮอดวัดพิษนี่เพิ่น ที่ตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ด สนามฟุตบอล เพิ่นคนต่างประเทศเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นมาซื้อที่อยู่นี่ไว้ มาถึงหม้องนี้ก็ จะเป็นทุ่งดอกจานแล้วจ้ะสองขอบทาง หลวงพ่อ เพิ่นปลูกไว้หลวงพ่อวัดพิษเพิ่นปลูกสองข้างทาง เฮากำลังจะเดินทาง เข้าไปวัดพิษเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็ถึงแล้วจ้ะ ถ้าเห็นดอกจานเหลืองอร่ามสิก็หมายความว่าใกล้จะฮอดวัดพิษแล้วนะจ้ะ อีกบ่นานก็จะฮอดวัดพิษแล้ว มาแถวนี้ก็จะแห้งแล้งแห้งเด้พี่น้อง พี่ ป๊าดพี่น้อง เบิ่ง ความสวยงาม สองข้างทาง ดอกจาน แดงเต็ม มางามแท้ ทุ่งดอกจานอีหลีตัวนี้ หลวงพ่อเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้ะ คนจะออกมายังอยู่ไร่อยู่นาหลายจนจะเป็นหมู่บ้านมา บางนี่ก็จะเข้าไปก่อนจะถึงวัดพิษเนาะจ้ะก็ จะเข้าบ้านทุ่งสะเบินก่อนเนาะจ้ะ จะฮอดบ้านทุ่งสะเบินแล้ว บ้านทุ่งสะเบินนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นหมู่บ้านน้อยๆเด้อจ้ะที่แรกเพิ่นออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่เป็นหมู่บ้านดอก มีอยู่ 2-3 หลังคาเรือนเพิ่น เพิ่นมาอยู่สอง เป็นเถียงนาสองเถียงนาจ้ะบ่หลายแต่ว่า อยู่ต่อมาเนาะจ้ะก็จะมีหลายเพิ่นขยับขยายออกมาอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมู่บ้านแล้วจ้ะเป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านว่าบ้านทุ่งสะเวินจ้ะ อยู่โคก อยู่นาก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านทุ่งสะเวิน บ้านทุ่งสะเวินฮอดบ้านทุ่งสะเวินแล้วเด้พี่น้องบาดนี้ ถึงบ้านทุ่งสะเวิน แล้ว เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่วัดพิษโสภารามทีนี้ จะมุ่งหน้าเข้าสู่วัดพิษโสภาราม ถ้าพี่น้องเคยได้ไป วัดนี้พี่น้องก็จะฮู้เส้นทางนี้พี่น้องเห็นพี่น้องก็สิจื่อโลดนะ นี่ หน้านี่ดอกจานออก ฮอดวัดพิษกักเลยพี่น้องอันดอกจานนี่ เป็นจั่งใดน้อ ตูดดูแท้ สองข้างทางก็สิพอได้ชมดอกจานนี่ล่ะพี่น้องเหลืองอร่าม แนมลงทั้งพื้นก็เหลืองดอกเพิ่นคูลงเหลืองใส่กันกับ ดอกหญ้า ดอกหญ้านี่ก็แห้งแห้ง แห้งจนเหลืองใส่กันพู้นล่ะพี่น้อง แถบนี้จะแห้งแห้งแห้งอีหลีพี่น้องบ่เคยพ้อน้ำฝน เดือนกันยาฝนบ่เคยตกเคยห้อยเคยห่ำเลย สองข้างทาง ก็จะสวยงาม นี่ล่ะพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้แต่พุ่นละ แยกบ้านตะแหลวมาชาติเจริญ ออกจากชาติเจริญก็จะมาด่านมวน ออกจากด่านมวนก็จะไปบ้านสวนเนื้อย่างเกาหลี มุ่งหน้ามาทุ่งสะเวิน ออกจากทุ่งสะเวินแล้วจะมุ่งหน้าเข้า บ้านแก้งเหนือ จ้ะ บ้านแก้งเหนือวัดพิษโสภาราม ใกล้จะฮอดแล้วจ้าใกล้จะฮอดเดี๋ยวจะเอาความสวยงามมาให้ชม แต่ก็เข้าไปบ่ฮอดจ้าเพราะว่า มื้อวานเพราะว่ามัน ไปทำธุระเนาะจ้ะเนาะเพิ่นปิดประตูไว้เลยเข้าไปบ่ทันได้มื้อหน้าจั่งสิเข้าไป มื้อหน้าจะเข้าไปในบริเวณวัดไปถ่ายทำความสวยงามมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ความสวยงามของวัดพิษ แต่ตอนนี้ เราเอาแต่ข้างนอกให้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาแต่ข้างนอกให้เบิ่งก่อนเพราะว่าเข้าไปบ่ทันได้จ้ะจ้ะ นี่มาฮอดนี่ก็ฮอดแยก ทางเข้าสนมบักย่าจ้ะ แยกไปทางนั้นก็เป็นทางเข้าสนมบักย่าเนาะจ้ะเนาะ มาหม้องนี้ก็สิเป็นที่สาธารณะสองข้างทาง ก่อนจะถึงวัดพิษใกล้แล้วจ้ะ เราจะเดินทางไป วัดพิษโสภาราม ก็จะบ่ค่อยเจริญปานใดดอกจ้ะบ่คือในเมือง นี่มันเป็นบ้านนอกเราเนาะจ้ะเป็นบ้านนอก สองข้างทางก็แห้ง ความแห้งแล้ง แห้งจนต้มไข่สุกพู้นล่ะพี่น้อง คันเอาไข่ไปต้ม ไว้ไปใส่ดินทรายไว้สุกอีหลีหั้นล่ะ ใกล้แล้วจ้า ดอกจานสามต้นสุดท้ายนี่ นี่คือสามต้นสุดท้ายก็จะถึงวัดพิษจ้ะ ทางนี้ก็จะมี เรือนคนสองสามหลัง อยู่ในป่า แต่ว่างนี่เพิ่นจะยัง บ่ทัน เปลี่ยนบ่ทันอันนั้นปานใดเพิ่นสิเป็นป่ารกแถวนี้ ป่ารกเป็นทุ่งนา เป็นป่ารกป่าลึกนะจ้ะวางนี่ ไปจ้าใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วแนมเห็นหลังคาแล้ว นี่จ้า ก็จะถึงสะพานแล้ว ก่อนจะถึงวัดพิษของสะพานก่อน ก็จะถึงแล้วความแห้งแล้งเลิกโรงเรียนล่ะพี่น้อง เลิกโรงเรียนแล้วนี่ถึงสะพานแล้ว สะพานห้วยมะโกยนี่ทางรถเลี้ยวขึ้นไปนี่ก็สิขึ้นเมื่อดอนเย็นเด้อพี่น้องก็จะขึ้นเมื่อดอนเย็นทางนั้น ตรงต่อไปนี่ก็คือวัดพิษแล้วจ้าถึงแล้วจ้าถึงแล้วข้ามสะพานไปก็ถึงวัดพิษเลยทีนี้ วัดพิษโสภาราม ถึงแล้วจ้า จะพาไปกราบ หลวงพ่อจ้านี่คือวัดพิษพี่น้องความสวยงาม จะเห็นแต่ข้างนอกนะจ้านี่นิดนึง นี่คือถ้ำพระนาคาถ้ำนาคาก็มี